สะพานขาวศรีสะเกษนะครับ สองร้อยสี่สิบ ปีจังหวัดศรีสะเกษช่วงนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วนะครับสำหรับเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษวันนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมพรุ่งนี้ก็หมดนะครับวันที่สอง หากใครจะมาเที่ยวก็ยังเที่ยวได้อยู่นะครับ มาดูบรรยากาศสภาพอากาศ วันนี้บ้างนะครับเย็นของวันที่ หนึ่งนะครับ กรกฎาคมสองห้าหกหกนะครับ สภาพอากาศ บนถนนสองสองหกนะครับออกจากเมืองศรีสะเกษ หน้าบิ๊กซีนะครับตรงนี้ยังไม่มานะครับฝน ทิ้งช่วงไปหลายวันนะครับวันนี้ให้ดูบรรยากาศของ เมฆฝนนะครับและก็ถนนสองสองหกที่กำลังก่อสร้างช่วง เลยบิ๊กซีไปถึงสี่แยกพืชสวนนะครับ ก็ใช้ความระมัดระวังนะครับวันนี้ บิ๊กซีศรีสะเกษนะครับ เป็นเย็นวันหยุดนะครับเย็นวันหยุด เย็นวันเสาร์ ผมว่าน่าจะโดนฝนนะครับช่วงนี้ก็มีทุเรียนขายนะครับเนี่ยริม ถนนนะครับเลือกซื้อเราเลยตั้งแต่หน้าศาลากลางตั้งแต่ในงานทุเรียนนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนจันทร์นะครับ ชอบรสชาติจังหวัดอะไรก็มีขายนะครับที่ศรีสะเกษ นี่นะครับ ช่วงก่อขยายถนนหรือว่าวางท่อระบายน้ำนะครับนี่ กำลังวางท่อ ช่วงโฮมวันนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอฝนช่วงไหนนะครับวันนี้ กำลังขับรถกลับบ้านนะครับอยากมาถ่ายบรรยากาศนะครับให้กับพี่น้องทางไกลนะครับที่ไม่ได้กลับบ้านหรือว่าอยู่ เคยอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษได้เห็นบรรยากาศนะครับอัปเดตถนนนะครับแล้วก็อัปเดตบรรยากาศ ช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะครับที่ ศรีสะเกษนะครับ นี่ครับทำอะไรเขาเรียกกั้นน้ำไม่ให้น้ำท่วมหรือเปล่านะครับ ทำช่วงนี้แหละครับในช่วง ก่อนเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับเนี่ย ขุดท่อระบายน้ำแล้วก็ จะมี กลวยนะครับมาบีบ ช่องทางจราจรนะครับทำให้ เรา ต้องคอยระมัดระวังนะครับ ข้างหน้าเราแยกคือสวนนะครับแอดมินไม่สบายนะครับวันนี้ ไม่สบายสองวันแล้วเลยลงคลิปช้านะครับแล้วก็ทางเพจทั้งทาง YouTube นะครับ ก็ต้องขอเรียนก่อนนะครับว่าไม่สบายนะครับอีก วันสองวันก็จะเดินทางไปสระแก้วนะครับ เอฟ ซี ทางสระแก้วนะครับไม่รู้มีหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี ทางสระแก้วก็โปรยไว้ก่อนนะครับเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศที่สระแก้วมาถ้ามีจังหวะนะครับถ้ามีเวลา เอามีจังหวะดีกว่าเวลาน่าจะมีอยู่จังหวะไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมี มาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมได้ฟังหรือเปล่าเอ้ยได้ชมหรือเปล่านะครับ เบลอๆกินยา ลดไข้ไปนะครับ แยกพืชสวนนะครับ ตรงนี้ ซ้ายมือเรามามาจาก วงแหวนไปอุบลนะครับนี่ เป็นบายพาสนะครับ ตรงไปก็นั่นนะครับ อุทุมพรพิสัยนะครับ สองสองหกนะครับเส้นนี้ดูนะครับมืดมาแล้วนะครับ เฟื่องฟ้าเป็นคนจับกล้องถ่ายผมเป็นคนขับรถนะครับ มาด้วยกัน
ไม่สบายเหมือนกัน
<laughs> ไม่สบายเหมือนกันครับ โอ้โห
ไม่ค่อย
กำลังจะเดินทางก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพทุกทีเลยนะครับ เดินทางไปสระแก้วอีกไม่กี่วันเนี่ย ฝนจะเจอเจอฝนไหมนะครับ ช่วงนี้ เจอฝนช่วงไหนนะครับ ในเมืองนึกว่าจะตกตอนขาเข้ามานะครับก็ไม่ตก
อืมครึ้มไปหมดเลย
ครึมๆนะครับ ตรงนี้ช่วงบ้านเรานะครับ มาแล้วครับเริ่มลงเม็ดแล้วช่วงสันกำแพงน้อยนะครับ กำลังไหลไปหาในเมืองแล้วครับนี่ โอ้ ช่วงวัดพอดีเลยวัดสันกำแพงน้อยนะครับอยู่ขวามือเรานะครับแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของศรีสะเกษนะครับเป็น สถานที่โบราณนะครับ ห้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มมืดเร็ว ชมเส้นทางหลักนะครับศรีสะเกษ กำลังเสียงอาจจะริบหรี่เลยนะครับเพราะว่า ร่างกายจริงๆไม่ไหวไม่ไหวสู้กับ เอ่อ ยังไงอะสู้กับสภาพอากาศไม่ได้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับทำให้ สุขภาพของผมแย่เลยนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เดินทางไปไหนก็ระมัดระวังขับขี่ก็ ใช้ความเร็วแต่พอดีนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เอ๊ะหรือว่าผมแก่ <laughs> บอกให้ท่านผู้ชมไม่ต้องรีบแต่ก่อนผมก็ขับรถเร็วเหมือนกันเดี๋ยวนี้อายุเยอะขึ้น มันช้าลงนะครับก็ก็ เซฟขึ้นนะครับ ขับรถมีแต่สมัยก่อนมีแต่ร้อยยี่ขึ้นนะครับกลับกลับบ้านจากกรุงเทพมาเนี่ย เดี๋ยวนี้ก็โอ้ยแค่เก้าสิบนะครับตามกฎหมายกำหนดเลยแหละครับ อ้าว เจอไหมฝนยังไม่เบอร์ยังไม่เจอยังไม่เจอ อยากให้ไปตกแถวบ้านผมบ้างนะครับเพราะว่าทิ้งช่วงไปหลายวันแล้วสวนผมจะได้มี ความชุ่มชื้นบ้างนะครับต้นไม้ผมนะครับ ร้านค้าร้านขายก็ บางร้านก็ ปิดตัวนะครับ บางร้านก็เปิดใหม่ ก็คือขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับ เส้นทางเส้นนี้นะครับ ก็อย่างว่านะครับ มันไม่มีเอ่ออุตสาหกรรมนะ มันไม่ใช่เมืองอุตสาหกรรม เราเป็นเมือง เกษตรเป็นหลักนะ ครับ นอกจากบริษัทใหญ่ๆห้างร้านใหญ่ๆมาอยู่จะอยู่ได้นะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้เช่าที่นะ มีที่ เอ่อเป็นของตัวเองในการทำธุรกิจเนี่ย จะอยู่ได้เอ่อยืน ยั่งยืนหน่อยนะครับ ไม่ต้องแบกต้นทุนค่าเช่านะครับ มาแล้วครับ ทุ่งสว่างพอดีเลย เปิดไฟหรี่ครับ เพราะว่า เวลาฟ้าปิด นะครับ อากาศปิดนี่เราต้องเปิดไฟหรี่ทันทีเลยนะครับ นี่ขนาดรถสีขาวนะ ถ้ารถสีอื่นๆนี่ต้องคอยระวังเลย คอยเปิดอย่างเร็วเลยนะครับ ไม่ไม่ค่ำก็เปิดนะครับ ถ้า อากาศมันปิดนะครับ ช่วย save เราด้วย ช่วยเห็นให้คนอื่นมองเห็นรถเรานะครับ ทุ่งสว่างมาปลอยๆนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาวันนี้นะครับมือ แอดมินเอ่อเฟื่องฟ้าน่าจะ <laughs> ปวดแขนอยู่ <laughs> เอาละครับไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมนะครับได้เห็นถึงบรรยากาศ ในการเดินทางนะครับนี้วัดใหญ่นะครับพระเมตตาอยู่ขวามือนะครับแวะสักการะกันได้นะครับ เป็น วัดเจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับวัดบ้านทุ่งสว่างสวยงามนะครับมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สำหรับผู้ที่เดินทางผ่านเส้นนี้ได้สักการะบูชากันนะครับ กมที่ ไม่แน่ใจช่วง บ้านทุ่งสว่างนะครับ สังเกตชัดเจนเลยขวามือถ้ามาจากศรีสะเกษ ถ้ามาจากอุทุมพรก็ซ้ายมือนะครับช่วงก่อนถึงบ้านน้องลุงนะครับมาจากศรีสะเกษ นี่ครับป้ายบ้านน้องลุงโอ้น้องลุงตกหนักนะครับเนี่ย น้องลุงตกหนักน่าจะถึงนู่นนะครับอุทุมพรโพสีบ้านผมอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้วโอ้ดีใจดีใจจะได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะครับ น้องลุง น่าจะตกผ่านไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ถึงทุ่งสว่าง เอาละครับ แบบนี้ไม่ถือว่าหนักนะครับเพราะว่ามองเห็นได้ ได้ ชัดเจนอยู่ เอาละครับเริ่มหนักแล้วครับ ครับวันนี้นิคม ออนทัวร์นะครับ พามา ชมบรรยากาศในการเดินทางนะครับถนนบนถนนสองสองหกนะครับขาออกจังหวัดศรีสะเกษไป เรียกว่าไปอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณหรือว่าไปอุทุมพรพิสัยไปราศีสไลด์ไปได้หมด <laughs> ไปสุรินทร์นะครับแต่ที่ต้องต้องไปแยกที่สี่แยกส้มป่อยนะครับ โอ้หนักแล้วครับนี่ตรงนี้ เราก็ต้องชะลอความเร็วลงนะครับเวลาฝนตก หน้าถนนมันไม่ได้ตกฝนไม่ได้ตกหลายวันแต่ทำให้หน้าเป็นคราบทำให้ล้อเราลื่นได้นะครับ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับ เร่งรีบไม่ต้องเร่งรีบเร่งรีบเร่งเร่งรีบนะครับ เออการเป็นยูทูบเบอร์นี้ก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะมีแต่ทำงานอย่างเดียว แล้วผมมากับเฟื่องฟ้าอย่างเงี้ยเฟื่องฟ้าก็ ก็ ถ่ายรูปถ่ายก็ <laughs> จับมือถือไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เราได้ บันทึกคลิปนะครับ จริงๆก็ผ่านบ่อยอยู่แต่ว่าไม่ได้มาถ่ายคลิปให้กับท่านผู้ชมได้อัปเดตในแต่ละช่วงเวลานะครับ โอ้ หนักอยู่หนักอยู่ โอ้มีน้ำนองในถนนนะครับนี่ โอ้ หนักเนาะ
อืม
บรรยากาศโอ้นะครับมองเราต้อง
นะ
ชะลอความเร็วเลยครับเพราะว่าเดี๋ยวไปกระเด็นกระดอนไปมอเตอร์ไซค์ ด้านซ้ายมือเราครับค่อยๆ ค่อยๆไปนะครับ แล้วก็ให้ทางกันด้วยนะครับ แซงก็ต้องหลบ จะได้ปลอดภัยนะครับในการขับขี่ โอ้ข้างหน้าเรายิ่งมืด อ่านะครับใครที่ ข้าวรอผลหรือว่าหว่านข้าวนะครับ ในงอกขึ้นมานี่ก็ก็พอดีนะครับวันนี้ ฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว
โอ้หนักมาก
หนักหนักหนักนะครับน้ำก็เริ่มนองในถนนนะครับตรงนี้หนักครับ นี่เมฆมันหนาไงแต่ไม่รู้จะถึง ช่วงไหนนะครับ บางที ก็อยากเอ่อบางทีก็เหนื่อยนะแต่ว่า เหมือนร่างกายเราไม่ไหวแต่ก็เออมันเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็อยากถ่าย ถ่ายคลิปนะไปให้กับท่านผู้ชมได้ได้ชมกันนะครับมันเป็นยังไงเข้าไปในจิตวิญญาณของ ยูทูบเบอร์แล้วนะครับ <laughs> เห็นอะไรแบบนี้ครับมอเตอร์ไซค์รออยู่ในศาลา
ไม่ได้ละ
เยอะเลยเนี่ยสมัยก่อนผมเป็นขับมาโรงเรียนก็อย่างนี้แหละครับนี่รอกัน รอให้ฝนมันมันซาซาลงใช่ใช่นี่เป็นประสบการณ์เลยครับ
ไม่ได้ค่ะค่ะ
เห็นแล้วก็นึกถึงตัวเองไง
โอ้
เออ
ตลาดนัดวันเสาร์ด้วยนะวันเนี้ย
ตลาดนัดที่โพสี
โอ้ย
เออ
ช่วงเวลาไปซื้อเลย
คงจะขายได้เยอะแล้วแหละเพราะว่าจะหกโมงแล้ว เออ สีแยกส้มป่อยน้อยนะครับ โอ้หนักนะครับแสดงว่าถึงบ้านผมอยู่ เอาละครับมารีวิว บรรยากาศฝนตกนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทางศรีสะเกษหรือว่าผู้อยู่ใกล้ไกลได้ผ่านเส้นทางเส้นนี้ได้เห็นนะครับสำหรับ เย็นวันที่ หนึ่งนะครับ เย็นวันโชควันลาภนะครับถูกกันไหมครับหวย <laughs> วันนี้วันหวยออกออกทะเบียนรถที่คอมมานทัวร์นะครับหนึ่งหก <laughs> แต่ก็ไม่ได้ซื้อสักกระบาทเลยนะครับ โอ้ นี่นะครับสี่แยกส้มป่อย โอ้ยังหนักอยู่นะครับลงเป็นหนักอยู่ข้างหน้าเราเป็นไฟแดง ซ้ายมือเราไปสุรินทร์นะครับ ไปอุทุมพรพิสัยไปสุรินทร์ไปกรุงเทพนะครับขวามือเราไปราศีสไลตรงไปโพธิสุวรรณรัตนบุรีนะครับ สี่แยกนี้นะครับเอาเราติดไฟแดงนะ บรรยากาศนะครับโอ้ก็ถือว่าหนักอยู่ หนักอยู่หนักอยู่ เสียงฝนครึ้มน้ำเมฆมัน ดำผมเลยทางนี้
จำเลยนะเนี่ย
เออทางไปสุรินทร์อุทุมพรอุทุมพรฝั่งนู้น
ค่ะ
นู่นแหละตำบลหนองไฮอ่ะฝั่งนู้นใช่ใช่
นู่นทางโน้นอ่ะ
ตำบลหนองไฮ
มืดเลย
อืม ของเราจะไปโพสีนะครับ อัปเดตให้ดูกันครับผมต้องลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ บรรยากาศในการเดินทางวันนี้นะครับตรงสี่แยกส้มป่อยน้อยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เลยสี่แยกส้มป่อยมาเมื่อกี้นะครับผมปิดคลิปไปแล้วนะครับฝนไม่ตกนะครับคุณผู้ชมไม่ตกเลยนะครับนี่ มีแต่ดำๆข้างหน้าก้อนเล็กๆเองนะครับนี่ เนี่ยเลยบ้านสดไฟมา